พาชมเก๋งวีออสผ่อน สี่พันแปดร้อย บาทตลอดสัญญา แถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไออีกหนึ่งคัน ป้ายแดงเลยเสี่ยยะจัดให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ต้องจังซี่แม่นบอพี่น้องจ๋าแถมฟรีให้เลยกับ วีออสปี สองพัน สิบสี่ วีออสปี สิบสี่ พี่น้อง แม็กใหม่ยางใหม่หนึ่งชุด มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน แจ๋วไหม
แจ๋วมากเลยครับ
ชอบไหม
ชอบมากครับ
พิมพ์คำว่าโคตรสุดมา เดี๋ยวเสี่ยยะจัดให้ ตัวนี้เป็น วีออส หนึ่งจุดห้า E Auto เบาะหนังรอบคันปี สองพันสิบสี่ นะจ๊ะ เลขไมล์แสนเดียว วู้โคตรสวยพี่น้องจ๋าพี่น้องฟังร่ำกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน รับชมอยู่ทางจังหวัดอหย่างคอมเมนต์รายงานโตเซียามาโหลดครับพี่น้องจ๋าอยากได้แบบนี้รถเก๋งสวยๆ แถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัด ฟรีโอนส่งฟรีถึงหน้าบ้านเสี่ยยะจัดให้ เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี เสี่ยยะเสี่ยยะใจดีเสี่ยยะขวัญใจคนจนเสี่ยยะของแท้กดไลค์กดแชร์ไปให้เสี่ยยะจ้ะเสี่ยยะจัดให้พ่อพี่พ่อแม่พี่น้องจ้า แก้ว